สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สามมีนาเอ้ยเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปดูแม่ก่อน แม่กลับมาแล้ว กลับจากตลาดแล้ว พ่อจ๋า เดี๋ยวไปดูแม่ก่อนนะ อะไรจ๊ะ ใครมาจ๊ะ
น้ำมาแล้ว
<laughs> แม่จ๋ามาแล้วเหรอ
น้ำมาส่งจ้า
ไปซื้อกับข้าวมาเหรอ
ซื้อข้าว
กำลัง
น้ำมาด้วย
กำลังเอาข้าวเข้าเวฟให้พ่ออยู่ กลับมาแล้วได้น้ำมาสองแพ็ค
วันนั้นหยิบผิด
ฮะ
ปลาหมึก
ซื้อปลาหมึกมา
ปลาหมึกวันนั้นหยิบผิดมา
หยิบผิดมา
อ่า
เออ
นี่ซื้อข้าวห่อแม่
ถุงละยี่สิบถูกกันน่ะ
เนี่ยสามซื้อ
ปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึก
ปลาหมึกสามหมึกสามห่อเนี่ย เนี่ย
ปลาหมึกสามห่อ
อืม วันนั้นหยิบผิดมาไง
ฮ่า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  เหรอ
อ่า
<laughs>
จะมาซับแดดพอดี
อะไร โอ้โห ดูแม่ทาแป้ง <laughs> ดูผมแม่ดิ <laughs> โอ้โห
เป็นไง
นางงาม
เนี่ย
นางงามไปซื้อกับข้าว <laughs> ทาแป้งข้าวขาว <laughs> แซวแม่ แซวแม่ <laughs>
แล้วแม่หน้าขาว ขาวเป็น
ขาวเป็นหย่อมหย่อม
ขาวเป็นยำยำ ขาวเป็นยำยำ
<laughs> เอาเอาเดินดีๆ ไม่ได้เอาสามขาไปเหรอแม่
เนี่ยไปไปโน่น
อ๋อ
ยายมาขึ้นทางโน้นไง
อืม
เนี่ย
<laughs> เอาเอาเอาเดินดี
ตอนกลางวันกลางวันแกงผักหวานอันนี้ก็ซื้อข้าวเหนียวคนละห่อ
ๆเหรอ อ๋อ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย ซื้อน้ำมาให้
<laughs>
กิน
ซื้อมาให้ตัวเองกิน <laughs> อ่าจ้า
น้ำหมดอ่ะ
น้ำหมด ซื้อน้ำสิงมาสอง
เออ
ซื้อน้ำมาสองแพ็ค โอ้โห ดูผักหวานเต็มตะกร้าเลย
เนี่ยเดี๋ยวจะกลางวันนำจะมาแกงผักหวาน
อู้
ผักหวาน
อู้
อืม
ไหนเอ๊ะ
ผักหวานเดี๋ยวมาซื้อ
โอ้
เดี๋ยวมาเก็บ
ผักหวานเต็มตะกร้าเลย ยายมาเก็บมา
อ่ะ
โอ้โห
แกง กลางวัน
ไปแกงกินกลางวันเนาะ
เออ
เดี๋ยวกินข้าวหน้าบ้านกันอีกเหรอ
เอออย่ากินข้าวน้ำมันคนละห่อ
อ๋อ อ๋อ
นะ
อุ้ยมีมะนาวด้วย
เออมีมะนาวเก็บมาจากมัน
นี่บ้านเราปะเนี่ย
บ้านเรา บ้านเราเก็บตรงเนี้ย
<laughs> เหรอของบ้านเราหมดเลยใช่ไหม
เออ เออ
อ๋อ
<laughs>
เมื่อกี้เหมือนมีอะไรติดผมแม่ข้างหลัง
อะไรติดเหรอ
เดี๋ยว เออ เอ้ยโทษนะแม่
เออ
เคลียร์เคลียร์อะไรไม่รู้ติด อ่าออกแล้ว <laughs> พ่อ
เดี๋ยวกินข้างนอกเดี๋ยวกินข้าวข้างนอก
พ่อกำลัง จ้ะ พ่อกำลังกินข้าวอยู่เมื่อกี้ที่แม่เรียกอะเอาข้าวเขาเอ้ยเอาข้าวเขาเวฟให้พ่อ
เออ
แปดโมงเป๊ะๆเฮ้ยเดี๋ยวไปปิดวิทยุกัน
<laughs> นะ
<laughs> ปิดวิทยุกันนะ นี่วิทยุที่พ่อชอบเปิด ดึงปลั๊กออกตึดึง เสร็จแล้วดึงออกแล้วดึงออกแล้วดึงออกแล้ว โอ้โห เอ้าไม่มีอะไรมาเลยเหรอมีแต่หมูอุดอุดเอ้ยมีอะไร
ข้าวคนละห่อ
ร้านไหนอะ
ร้าน ซอยสอง
เอาเหรอ
อืม
คนละหอเอาไม่ได้แวะไม่ได้แวะร้านเยนนิดเหรอ
นี่มา แวะเขาไม่มีขนม
เหรอ
เออ
อ๋อ
แวะสิได้ได้ครับ
ได้ปลาหมึกมา
มาหมึกไง วันนั้นหยิบผิด
<laughs> อ่า จ้าแค่นี้นะแค่นี้นะขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้า
อันนี้อันนี้นี่ก็หาให้ <laughs>